สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่หน้าห้องของการจัดสวัสดิการสังคมโดยชุมชนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในห้อง ว่าเขามีการจัดรูปแบบนิทรรศการยังไงบ้าง และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เชิญเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องของการจัดสวัสดิการสังคมโดยชุมชนนะคะ ซึ่งบรรยากาศภายในห้องในตอนนี้ ท่านวิทยากรก็คือครูชบยอดแก้ว ครูภูมิปัญญาไทยด้านการออมทรัพย์และสวัสดิการชุมชนกำลังบรรยายและมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ การจัดสวัสดิการชุมชน ถือเป็นการสร้างหลักประกันเพื่อความมั่นคงของคนในชุมชน ซึ่งหมายรวมถึงการพึ่งตนเองและการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การให้อย่างมีคุณค่า และการรับอย่างมีศักดิ์ศรี เพื่อให้ชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเป็นรูปแบบการจัดสวัสดิการทางเลือก ที่ดำเนินการโดยประชาชนเอง จึงสามารถดำเนินการได้ ไม่ว่ารัฐบาลจะดำเนินตามนโยบายสวัสดิการสังคมตามแนวคิดใดก็ตาม ต่อด้วยการเสวนาเรื่องสวัสดิการสังคมโดยชุมชน เครื่องมือสร้างความเป็นพลเมือง ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎามิ่งฉาย นายขยันวิพรหมชัย นายกเทศมนตรีตำบลอุโมงค์
ให้เงินอุดหนุน กองทุนสวัสดิการ เมื่อปี ห้าสิบ ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลยังไม่รับเอาเป็นนโยบายชาติ ผมต้องถูกสตงเรียกเงินคืน สี่ล้านบาท เดี๋ยวผมจะขอบริจาคทำบุญจากเพื่อนเอาไปคืนให้สตง
ใครนั่งฟังอยู่เตรียมเลยนะครับช่วยกันทำบุญให้กับอุโมงค์หน่อยครับ
นายสุนทรแซ่เลี้ยว ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบ่อหิน
การจัดบริการสังคมนะครับ จะเป็นเครื่องมือในการ ก้าวไปสู่ความเป็นพลเมืองได้อย่างไรนะครับก็คือหมายถึงการที่เราได้คนในชุมชนท้องถิ่นนะครับได้ร่วมนะครับทุกฝ่ายนะครับร่วมคิดร่วมทำนะครับแล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์นะครับ
นายสยามนนท์คำจันทร์ผู้จัดการสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน
จากชุมชนเมืองชุมชนชนบทก็กลายเป็นชุมชนเมืองทำให้เกิดการแข่งขันแย่งกันนะครับแต่นะครับแก่การทำสวัสดิการเนี่ย มันเป็นการสร้างการสร้างพื้นที่การทำงานร่วมกัน
นายนฤทธิ์กิจอุดมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังใหม่
ท้องถิ่นเราเองเนี่ยนะครับ
หน้าหนึ่งที่รัฐบาล
เราจะไปช่วยเขาทุกเรื่องบางทีช่วยไม่ได้ แล้วที่ที่วังใหม่นั้นเเราเข้าใจถึงศักยภาพของคนนะครับอย่างเช่นคนสูงอายุเนี่ยนะอย่าเอายกตัวอย่างเช่นคนสูงอายุเองเนี่ยเขาก็เมื่อก่อนเขายังไม่ได้ตังค์นะหกสิบนี่ไม่ได้ตังค์พอได้ตังค์สามร้อยตอนแรกห้าคนมั้งต่อหมู่บ้านอะไรเงี้ยนะครับมามาเริ่มเริ่มพอปีที่สองเนี่ย ผมเห็นว่าเอออันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งดีนะผู้สูงอายุได้ ผมมีนโยบายให้หมดเลย ขายอายุหกสิบให้เกลี้ยงเลยนะครับให้หมดเลย
การจัดสวัสดิการสังคมโดยชุมชนนั้น อันดับแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือการสร้างแนวคิดให้คนในชุมชนเข้าใจตรงกัน เพื่อสร้างกลไกในการขับเคลื่อนงานร่วมกัน ซึ่งถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ซึ่งจะนำสู่ความเป็นพลเมือง อยากให้พวกเราทุกคนมองคำว่าสวัสดิการให้มากกว่าคำว่าสวัสดิการ ชุติมาณชน รายงาน
ซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามผลงานของพวกเรานักสื่อสารชุมชนได้ที่ Facebook เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ สำนักสามสสส หรือสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชน และ YouTube Punsook Channel